สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ตีมาที่สวนนะคะ จะเป็นสวนมะขามหวานค่ะ ช่วงนี้นะคะมะขามหวานเนี่ยเริ่มจะมีดอกนะคะ แล้วก็มีลูกเล็กๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาเดินไปดูค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ปลูกไว้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ไร่นะคะ มะขามหวานที่ปลูกเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นพันธุ์สีชมพูแล้วก็สีทองค่ะ มีแค่สองชนิดเองนะคะ ที่สวนแห่งนี้นะคะ ปลูกไว้ระยะเวลาปลูกนะคะ เข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะคะ ดูพื้นที่ค่ะ จะกว้างมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะได้ให้ ได้ให้คนงานนะคะ มาช่วยตัดนะคะ แล้วก็ถางพวกวัชพืชรวมทั้งหญ้าที่อยู่บริเวณรอบๆต้นมะขามค่ะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยคงจะรกมากๆเลยนะคะ กว่ามะขามจะออกเป็นฝักให้เราได้ทานนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยจะต้องมาดูแลนะคะ มาทำความสะอาดบริเวณพื้นที่นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นมะขามต้นนี้ก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะ จริงๆเมื่อปีที่แล้วมีเยอะค่ะ เริ่มมีลูกให้เราทาน แต่ว่าเรายังไม่ได้ให้ผู้รับซื้อนะคะ เข้ามาเหมาสวนนะคะ ที่สวนแห่งนี้นะคะ จะไม่ได้เก็บเพื่อจำหน่ายเองนะคะ จะให้คนที่รับซื้อ เขา เขาเรียกว่าพ่อค้าคนกลางค่ะ เข้ามารับซื้อนะคะ มาตีราคาเหมานะคะ ทั้งสวนเลยนะคะ จะมีไว้ทานเองแค่ประมาณ สามสี่ ต้นนะคะ ที่เหลือก็คือขายนะคะ ให้เขารับเหมาขึ้นเก็บเองเลยนะคะ เพราะว่าคนที่เขารับซื้อเนี่ย เขามีความชำนาญอยู่แล้วเนาะในการเก็บนะคะ ต้นมะขามดูแลไม่ยากนะคะ ดูแลง่ายนะคะ แต่ว่าช่วงเขายังเด็กๆอยู่เนี่ย ในช่วงแรกก็ควรที่จะมีให้น้ำเขาบ้างนะคะ แล้วก็ให้ปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ตรงบริเวณนี้นะ ก็จะมีปลูกกล้วยนะคะ แล้วก็ปลูกไม้ยูคาเป็นแนวรอบพื้นที่ไว้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูต้นเล็กๆต้นนี้ ไปดูว่ามีลูกหรือเปล่านะ ดูค่ะ ลูกเยอะมากนะคะ มีเป็นฝักเล็กๆนะคะ ดกด้วยนะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นสีชมพูค่ะ มีลูกเยอะด้วยนะคะ กำลังเปรี้ยวเลย เสียดายนะ พี่ตีไม่ได้เอาน้ำจิ้มทำจิ้มพริกเกลือมาด้วยนะคะ พูดแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ ปกติเนี่ย เวลามาที่ไร่มะขาม พี่ตีก็จะเตรียมพริกเกลือมาด้วยเนาะ มาจิ้มทานนะคะ วันนี้อากาศก็จะแบบมีแดดด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ไม่มีแดด วันที่เรามากับมีแดดนะคะ ก็จะร้อนหน่อย แต่ว่าก็ยังมีลมนะคะ พัดอยู่เรื่อยๆนะ ผสมกับอากาศที่มีสภาพแดดร้อนเนาะ นี่ค่ะลูกมีเยอะเลยนะคะ ต้นนี้ดกมากๆนะ ต้นนี้น่าจะปลูกทีหลังเขา เพราะว่าเป็นการนำมาปลูกซ่อมนะคะ บางคนเขาขโมยไปก็เอาไปจำหน่ายก็มีเนาะ แต่ว่าก็ต้องหมั่นเข้ามาดูนะคะ มีเวลามาดู ค่ะ วันนี้อากาศก็จะร้อนๆหน่อย คือพาเดินทั่วทั้งหมดไม่ไหวนะคะ ก็พาเดินตรงบริเวณใกล้ๆก่อนละกันนะคะ เพราะว่าถ้าเดินด้วยเท้าเปล่าเนี่ยคงไม่ไหวแน่นะคะ เป็นเนินด้วยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับภูเขา ใกล้ๆกับทางอำเภอน้ำหนาวนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นภูเขาแถบทางชัยภูมินะคะ ถ้ามาทางซ้ายมือก็จะเป็นภูเขาอำเภอน้ำหนาวนะคะ ก็อยู่ติดๆกันค่ะ ด้วยสภาพดินที่ดีนะคะ ที่นี่ก็ปลูกอะไรก็งามนะคะ ค่ะ หลังจากที่เหนื่อยมากๆแล้วนะคะ โชคดีนะคะ เอามะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมมาด้วยนะคะ พี่ตีก็เลยได้ความสดชื่นจากมะพร้าวนะคะ อากาศร้อนด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ